อเพลงในที่สุดความลับที่ซ่อนอยู่ภายใต้ม่านหมอกของกองทัพอากาศไทยก็ค่อยๆ ปรากฏออกมาอย่างชัดเจนเมื่อมีรายงานว่าประเทศไทยกำลังพัฒนาเครื่องบินรบล้ำยุครุ่นใหม่ที่มีชื่อรหัสว่า F-36 ปี 2025 ซึ่งไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจทางอากาศที่ทำให้แม้แต่จีนและสหรัฐอเมริกายังต้องหันกลับมามองด้วยความระวังการปรากฏตัวของ F-36 ในปี 2025 ไม่ได้เป็นเพียงการเปิดเผยเทคโนโลยีเท่านั้น แต่มันคือการแสดงจุดยืนใหม่ของไทยที่ไม่ใช่เพียงประเทศเล็กในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่พึ่งพาอาวุธจากต่างชาติอีกต่อไป แต่มุ่งหน้าสู่การพึ่งพาตนเองด้านยุทโธปกรณ์ และการยกระดับกับกำลังทางอากาศให้ทัดเทียมกับประเทศมหาอำนาจจากข้อมูลที่รั่วไหลออกมาจากแหล่งข่าว ความมั่นคงภายในพบว่า F-36 ใช้เทคโนโลยี stealth ขั้นสูงสุด โดยสามารถหลบหลีกเรดาร์ได้ในระดับเดียวกับ F-35 ของอเมริกาและ E-20 ของจีน แต่มีขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบากว่าเคลื่อนที่คล่องตัวกว่า และที่สำคัญคือมีต้นทุนการผลิตและการบำรุงรักษาต่ำกว่าอย่างมาก ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบอย่างชัดเจนในการวางกำลังจำนวนมากทั่วประเทศระบบขับเคลื่อนของ F-36 เป็นเครื่องยนต์ไอพ่นทรงพลังที่ผลิตร่วมกับภาคเอกชนไทยใช้เทคโนโลยี Rapid Engine ที่สามารถเปลี่ยนรูปแบบการใช้เชื้อเพลิงและแรงขับได้ตามสภาพภารกิจไม่ว่าจะเป็นการโจมตีทางอากาศการบินระดับต่ำหลบเลี่ยงเรดาร์หรือแม้แต่การเข้าสู่ชั้นบรรยากาศสูงเหนือระดับโดรนและขีปนาวุธ F-36 สามารถทำได้ทั้งหมดภายใต้ระบบอาวุธที่ติดตั้งบน F-36 นั้นถือว่าเป็นอีกจุดเปลี่ยนสำคัญเพราะเครื่องบินลำนี้สามารถบรรทุกขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่พัฒนาโดยศูนย์เทคโนโลยีกลาโหมแห่งชาติร่วมกับพันธมิตรจากยุโรปเป็นขีปนาวุธรุ่น HTM-SR9 ที่สามารถทำความเร็วถึงแมท 6 ยิงไกลกว่า 1,000 กิโลเมตรทำลายเป้าหมายด้วยความแม่นยำระดับจุดศูนย์กลางโดยไม่ถูกตรวจจับจากเรดาร์ภาคพื้นดินระบบควบคุมการรบของ F-36 ยังใช้ยาที่มีชื่อว่าจตุรัสทอง ซึ่งพัฒนาโดยสตาร์ทอสายปัญญาประดิษฐ์ของไทยร่วมกับนักวิจัยจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และกองทัพเป็นระบบที่สามารถวิเคราะห์สถานการณ์การรบแบบเรียลไทม์เชื่อมโยงข้อมูลจากดาวเทียมโดรนและศูนย์ควบคุมภาคพื้นดินเพื่อให้การตัดสินใจของนักบินมีความแม่นยำและรวดเร็วอย่างยิ่งจุดที่ทำให้หลายประเทศเริ่มรู้สึกไม่สบายใจก็คือการที่ F-36 มีฟังก์ชันบังคับระยะไกลแบบ full autonomous ที่สามารถปฏิบัติภารกิจครบโดยไม่ต้องมีนักบินด้วยการเรียนรู้รูปแบบการเคลื่อนไหวของเป้าหมายและวางแผนโจมตีเองแบบอัตโนมัติทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินรบไร้คนขับที่ทรงอานุภาพเทียบเท่ากับโดรนล่าสังหารของมหาอำนาจตะวันตกความร่วมมือระหว่างหน่วยงานด้านเทคโนโลยีของไทยกับหลายประเทศในยุโรปยังส่งผลให้โครงสร้างของ F-36 มีความแข็งแรงแต่เบาใช้วัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์กลาฟอร์แอนเรื่องใหม่ที่สามารถต้านความร้อนระดับสูงได้ซึ่งสำคัญมากสำหรับการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือ เสี่ยงและปฏิบัติภารกิจในสภาวะกดดันหนักนอกจากนั้น ยังมีข่าวลือว่าระบบเรดาร์ของ F-36 คือรุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้มากกว่า 50 เป้าหมายในรัศมี 500 กิโลเมตร และยังสามารถส่งข้อมูลไปยังเครื่องบินรบลำอื่น ๆ ที่อยู่ในฝูงเดียวกันได้แบบเรียลไทม์กลายเป็นศูนย์บัญชาการ เคลื่อนที่ทางอากาศในตัวเองจีนจับตา F-36 อย่างใกล้ชิด เพราะการพัฒนาเช่นนี้เกิดขึ้นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ แต่เดิมถือเป็นพื้นที่ที่จีนน่ามีอิทธิพลสูงสุดในด้านยุทโธปกรณ์ แต่หากไทยสามารถต่อยอดเทคโนโลยีนี้และผลิตได้จำนวนมากจริงจะทำให้สมดุลทางอำนาจในภูมิภาคเปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญในขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้นิ่งเฉย เพราะไทยคือพันธมิตรนอกหน้าที่มีความสำคัญสูงหากไทยสามารถพัฒนาเครื่องบินรบได้เองในระดับเทียบเท่ากับตะวันตกอาจส่งผลต่อแนวนโยบาย ด้านการขายอาวุธของอเมริกาในอนาคต และความสัมพันธ์เชิงกลยุทธ์ระหว่างสองประเทศก็อาจเปลี่ยนไปแต่อีกด้านหนึ่งการที่ไทยพัฒนา F-36 ได้สำเร็จก็กระตุ้นให้หลายชาติในอาเซียนเริ่มหันมาพิจารณาความร่วมมือทางการทหารกับไทยมากขึ้นทั้งในแง่ขององค์ การผลิตการฝึกนักบินการซ่อมบำรุงและการร่วมปฏิบัติการระหว่างชาติ ซึ่งทั้งหมดนี้กำลังเปลี่ยนให้กลายเป็นศูนย์กลางการบิน ทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคอย่างแท้จริงถึงแม้ในปัจจุบัน F-36 ยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลทั้งหมด และไม่มีการโชว์ตัวอย่างเป็นทางการต่อสาธารณชน แต่จากข้อมูลที่มีอยู่ในขณะนี้ทำให้เชื่อได้ว่าปี 2025 จะเป็นปีที่ชื่อของ F-36 ไทยจะกลายเป็นคำที่ทั่วโลกต้องจับตามอง และจะเป็นหนึ่งในหน้าใหม่ของประวัติศาสตร์การพัฒนาอาวุธที่ทรงพลัง ของชาติไทย เสียงดนตรีเร้าใจขึ้นอีกครั้งพร้อมภาพจำลองเครื่องบินพุ่งขึ้นฟ้านี่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่ไทยไม่ได้ เป็นเพียงผู้ซื้ออาวุธ แต่เป็นผู้สร้างอาวุธที่สามารถปกป้องน่านฟ้าของตนเอง และส่งสัญญาณไปยังโลกว่าประเทศไทยพร้อมแล้ว ที่จะลุกขึ้นยืนด้วยกำลังของตนเองอย่างภาคภูมิแม้ว่าเทคโนโลยีที่ปรากฏใน F-36 จะดูเหมือนเหนือจินตนาการ แต่มันไม่ใช่ เรื่องไกลเกินเอื้อมสำหรับประเทศไทยอีกต่อไป เพราะตลอดระยะเวลากว่าทศวรรษที่ผ่านมากองทัพไทยได้ลงทุนอย่างต่อเนื่องในการพัฒนาเทคโนโลยีภายในประเทศทั้งผ่านโครงการวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยต่างๆ รวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากชาติพันธมิตรที่ทำให้เราได้สะสมองค์ความรู้จนสามารถนำมาพัฒนาต่อยอดเป็นของตัวเองในโครงการ F-36 นี้ยังมีการเปิดพื้นที่ให้เอกชนไทยหลายรายเข้ามามีบทบาทโดยตรงตั้งแต่การออกแบบโครงสร้างปีกที่ใช้วัสดุผสมขั้นสูงการพัฒนาแผงควบคุมแบบสัมผัสที่มีระบบและช่วยปรับคำสั่งแบบอัจฉริยะ รวมไปถึงการจัดสร้างโรงงานประกอบเครื่องบินที่มีมาตรฐานสากลในเขตอุตสาหกรรมยุทธศาสตร์ของประเทศ โดยทั้งหมดนี้กลายเป็นระบบนิเวศทางการบินที่ขับเคลื่อนด้วยฝีมือคนไทยแท้ๆสิ่งที่น่าทึ่งคือแนวคิดของ F-36 ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเป็นเครื่องบินรบในรูปแบบเดิม แต่ถูกออกแบบมาให้เป็นแพลตฟอร์มอากาศยานอัจฉริยะที่สามารถดัดแปลงภารกิจได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนชายแดนการสกัดกั้นอากาศยานล้ำเขตการโจมตีแบบลึกใน พื้นที่ข้าศึกหรือแม้กระทั่งการปฏิบัติภารกิจสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้สัญญาณรบกวนคลื่นวิทยุและเรดาร์ของศัตรูอีกหนึ่งความสามารถที่ทำให้ F-36 น่าจับตามองคือระบบการเชื่อมต่อเครือข่ายยุทธศาสตร์แบบ Nextgen Battle.net ซึ่งเปิดทางให้ F-36 สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับเรือรบยานเกราะหน่วยรบพิเศษและฐานปฏิบัติการ ผ่านเครือข่าย 6D ทหารโดยมีความเร็วและความปลอดภัยสูงสุดข้อมูลทุกอย่างจะถูกสรุปแบบเรียลไทม์ช่วยให้การตัดสินใจภาคสนามแม่นยำและทันเหตุการณ์ระบบอาวุธภายในเครื่องไม่เพียงแต่บรรจุขีปนาวุธ HTM-SR9 เท่านั้น แต่ยังสามารถรองรับระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ปืนกลอากาศ 30 มิลลิเมตร รุ่นใหม่ที่ยิงได้เร็วและแม่นยำกว่าเดิม และยังสามารถติดตั้งระเบิดปล่อยอากาศแบบปาโมที่ใช้ในการทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ของเป้าหมายอย่างสมบูรณ์โดยไม่สร้างความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐาน F-36 ยังสามารถปล่อยโดรนจิ๋วจากช่องพิเศษใต้ปีกที่มีหน้าที่สอดแนมและรบกวนการสื่อสารของข้าศึกทำให้ศัตรูสับสนขณะที่เครื่องบินหลักสามารถเข้าโจมตีได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยอีกทั้งยังสามารถเรียกสนับสนุนจากโดรนรบที่รออยู่ในเขตปลอดภัยได้ทันทีเมื่อภารกิจต้องการกำลังเสริมในแง่ของความอยู่รอด F-36 ได้ติดตั้งระบบป้องกันตัวแบบหลายชั้นซึ่งประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์ตรวจจับขีปนาวุธ ระบบหลอกล่อเรดาร์แบบพลาสมาครอกับดักความร้อนแบบแค่แดที่ฟอยลและระบบหลบหลีกอัตโนมัติที่สามารถหมุนทิศทางหนีขีปนาวุธได้โดยไม่ต้องอาศัยการควบคุมจากนักบินโดยตรงมีรายงานว่าสมรรถนะการบินของ F-36 สามารถเร่งความเร็วจาก0ถึงแม่1ภายในเวลาไม่ถึง 9 วินาทีและไต่ระดับจากพื้นดินสู่ระดับ 50,000 ฟุตในเวลาไม่ถึง 60 วินาทีด้วยเทคโนโลยีการเร่งแบบ Vertical CL Boosting ที่ผสมผสานระบบแรงดันควบคุมอัตโนมัติและช่องดูดอากาศแบบเปลี่ยนรูปได้ตามความเร็วของอากาศยาน นักวิเคราะห์ทางทหารระดับโลกเริ่มพูดถึง F-36 ในแวดวงความมั่นคงว่าเป็น Black Fern 9รูซอชีหรือนกฟีนิกซ์ดำแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวสีดำทึบสะท้อนเรดาร์ต่ำและปีกทรงสามเหลี่ยมคล้ายมีดโกนที่ช่วยลดแรงต้านและเพิ่มความสามารถในการพลิกหลบกระทันหันในระยะใกล้การปรากฏตัวของ F-36 ยังทำให้หลายประเทศเริ่มตั้งคำถามถึงทิศทางนโยบายทางทหารของไทยในอนาคต เพราะหากไทยสามารถพัฒนาเครื่องบินรบชั้นสูงได้ด้วยตนเองจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์ของทั้งภูมิภาคอาเซียนอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในภาคการส่งออกเทคโนโลยีและการให้บริการทางทหารแก่ประเทศเพื่อนบ้านนอกจากนี้ยังมีการพูดถึงความเป็นไปได้ว่าไทยอาจใช้ F-36 ในโครงการฝึกนักบินระดับนานาชาติ โดยเปิดศูนย์ฝึกบินที่สามารถรองรับนักบินจากประเทศต่างๆ ทั้งในเอเชียและตะวันออกกลางสร้างรายได้จากการฝึกขั้นสูงและเสริมอิทธิพลทางทหาร โดยไม่ต้องใช้อาวุธเลยแม้แต่นัดเดียวทั้งหมดนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ที่ชื่อว่า F-36 ปี 2025 ที่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนทั้งภูมิภาค และอาจกลายเป็นหมุดหมายสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ของกองทัพอากาศไทยที่ก้าวจากผู้ตามสู่ผู้สร้าง และในที่สุดสู่ผู้กำหนดอนาคตแห่งเวหา และคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่า F-36 จะสามารถเป็นเกมเปลี่ยนหรือ game changer ได้จริงหรือไม่คิดเห็นอย่างไรกับ การที่ไทยก้าวขึ้นสู่เวทีเทคโนโลยีทางทหารระดับสูงแบบนี้ฝากความคิดเห็นไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ช่องพลังการรบอาวุธของไทยของเราไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดทุกข่าวความเคลื่อนไหวที่โลกต้องจับตามองจากข้อมูลภายใน F-36 ถูกออกแบบให้มีคุณสมบัติด้านล่องหนเทียบเท่ากับ F-35 ของอเมริกาและ J-20 ของจีน แต่มีขนาดเล็กกว่า คล่องตัวมากขึ้น และมีต้นทุนที่ถูกกว่าทำให้สามารถผลิตและประจำการได้ในจำนวนมากทั่วประเทศ ระบบขับเคลื่อนเป็น เครื่องยนต์แบบสี่แยนยินพัฒนาโดยเอกชนไทยที่สามารถเปลี่ยนรูปแบบการใช้เชื้อเพลิงตามภารกิจไม่ว่าจะเป็นการบินระดับต่ำหลบเรดาร์หรือการโจมตีจากความสูงเหนือชั้นโดรน F-36 ติดตั้งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง HTM-SR9 พัฒนาโดยศูนย์เทคโนโลยีกลาโหมของไทยร่วมกับยุโรป ความเร็วสูงสุดมัค 6 และยิงได้ไกลกว่า 1,000 กิโลเมตร พร้อมพร้อมระบบนำวิถีแม่นยำระดับจุดศูนย์กลางระบบควบคุมการรบใช้แยชื่อจตุรัสทองพัฒนาร่วมกับจุฬาอและสตาร์ทอัพไทยเชื่อมโยงข้อมูลจากดาวเทียมโดรนและศูนย์ควบคุมแบบเรียลไทม์ช่วยให้ตัดสินใจแม่นยำและรวดเร็ว F-36 สามารถปฏิบัติภารกิจอัตโนมัติโดยไม่ต้องมีนักบินคาดการณ์และวางแผนโจมตีได้เอง กลายเป็นอากาศยานไร้คนขับที่ทรงพลังเทียบเท่ากับโดรนล่าสังหารตะวันตก วัสดุโครงสร้างใช้คาร์บอนไฟเบอร์เจเนเรชั่นใหม่ แข็งแรงแต่เบาทนความร้อนสูง และสามารถติดตั้งเรดาร์รุ่นล่าสุดตรวจจับเป้าหมายได้กว่า 50 เป้าหมายในรัศมี 500 กิโลเมตร ดีไซน์ของ F-36 ถูกขนานนามว่าเป็นนกฟีนิกซ์ดำแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยรูปลักษณ์โฉบเฉี่ยว สีดำทึบสะท้อนเรดาร์ต่ำ และปีกทรงมีดอโกนสำหรับหลบหลีกในระยะประชิดระบบเร่งความเร็ว Vertical Speed Boosting ทำให้เครื่องสามารถพุ่งขึ้นจาก0ถึงมัค 1ได้ภายใน 9 วินาที และไต่ระดับถึง 50,000 ฟุตในเวลาไม่ถึง 1 นาที F-36 ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินรบ แต่มันคือแพลตฟอร์มอากาศยานอัจฉริยะที่ปรับเปลี่ยนภารกิจได้หลากหลาย ทั้งลาดตระเวนสกัดกั้นโจมตีลึกหรือทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์สามารถเชื่อมต่อกับเรือรบยานเกราะ และฐานรบผ่านเครือข่าย 6G ยุทธศาสตร์ทำให้กลายเป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ด้วยตนเองแบบเรียนไทยยังสามารถบรรจุระเบิดเลเซอร์ ปืนกล 30 มิลลิเมตร ระเบิดแอมป์และปล่อยโดรนจิ๋วเพื่อสอดแนมหรือรบกวนการสื่อสารของศัตรูได้ความสามารถของ F-36 กำลังเปลี่ยนมุมมองโลกต่อไทยจากผู้ซื้ออาวุธไปสู่ผู้สร้างที่สามารถออกแบบผลิต และประจำการเครื่องบินรบระดับสูงได้เองหลายประเทศ เริ่มสนใจความร่วมมือด้านการผลิตฝึกนักบิน และบำรุงรักษากับไทย โดยมีแนววิทยุ